Even when you feel low.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ทริควิธีการเปิดใช้งานกล้องมือถืออย่างรวดเร็วกันนะคะ โดยวิธีนี้จะเหมาะกับใคร และจะเหมาะกับสถานการณ์ไหนนะคะ ลองติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเราจะใช้กล้องมือถือถ่ายรูป เราก็จะต้องกดมือถือขึ้นมา แล้วกดไปที่โหมดกล้องถ่ายรูปใช่ไหมคะ จะได้รูปมา แต่เรามีทริคที่จะช่วยให้ทุกคนได้ใช้งานกล้องอย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ นั่นก็คือการเข้าไป setting ที่โหมด Snapmatic นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมด On ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการใช้งานกล้องแบบรวดเร็วก็คือการกดลูกศรชี้ขึ้น สองครั้งติดกันนะคะ ก็จะเข้าสู่โหมดกล้องมือถือ สำหรับทริคนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการทำภารกิจสโคปนะคะ บางภารกิจที่จะมีการถ่ายรูปสโคปเพื่อเก็บข้อมูลต่างๆนะคะ ในเวลากระชั้นชิดแล้วมีศัตรูล้อมรอบนะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการถ่ายรูปเหยื่อที่เราจัดการโดยขณะที่อยู่ในระหว่างการต่อสู้ค่ะ วิธีการถ่ายรูปแบบเร็วๆอย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่สำหรับทริคนี้นะคะ ก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบกดย้ำๆนะคะ อาจจะทำให้โทรศัพท์เนี่ย เปิดขึ้นมาเป็นโหมดถ่ายรูปโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ ยิ่งตอนขับรถอยู่แบบนี้ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ และนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เรานำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังในวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆชอบทริคแบบนี้นะคะ เราจะพยายามไปหาทริคมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
Go, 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 go.